สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมา พระเครื่องราคาถูกๆนะครับ พระเครื่องราคาแบ่งปัน วันนี้ก็เจอเจอกันใน อี พี ที่ สองสองหก นะครับพี่ๆ วันนี้เช้าวันจันทร์นะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ เหมือนเดิมครับ สนใจรายการไหนทักโทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด หก สอง ไลน์ ไอ ดี พี โอ เอ็น จี หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ นะครับพี่ๆ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนกันในแอปพลิเคชัน ไลน์ ตรงนี้ได้เลยครับ นี่ นะครับ อ๋อ เผื่อสนใจรายการไหนก็อย่าลืมทักลืมโทรกันมาได้เลยนะครับพี่ๆ ยินดีรับทุกสายนะครับพี่ๆนะ มารายการที่หนึ่งเลยแล้วกันนะครับพี่ๆ วันนี้ก็มีหลากหลายรายการมาแบ่งปันนะครับพี่ๆ <coughs> ถูกใจไหนก็รีบทักรีบโทรมาได้เลยนะครับ เหมือนเดิมครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด หก สอง นะครับ มารายการที่หนึ่งเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ได้บ้านๆมาเลยพี่ๆนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ๆ หากล้องไม่เจอนะครับ โอเค นี่ครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะ แต่พี่ดูเนื้อนะครับ ต้องบอกว่า สวยงามมากๆครับพี่ๆนี่ครับ พิมพ์ขี้ตานะครับนี่ สารสาแรกเก่ามาพี่ๆนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เอาสองร้อยห้าสิบบาทพี่ๆ รายการที่หนึ่งเอาสองร้อยห้าสิบบาท นะครับ แต่สวยพี่ๆนะครับ ได้ความสวยเก่า เอาสองร้อยห้าสิบบาท รายการที่หนึ่งพิมพ์ขี้ตานะครับ องค์นี้น่าจะเป็น สามชายหรือสี่ชายไม่แน่ใจ แต่เนื้อสวยงามมากๆครับ สารสาแรกเก่านะครับพี่ๆ เอาสองร้อยห้าสิบบาทพี่ๆ เอาเบาๆนะครับ ไม่แพง สองร้อยห้าสิบบาท รายการต่อไป รายการที่สองนะครับพี่ๆ รายการที่สองจะเป็นอันนี้เลยนะครับพี่ รายการที่สอง จะเป็นพระกิ่งนะครับ พระกิ่งไพลีนะครับพี่ๆ นี่ครับ รายการที่สอง พระกิ่งไพลีนะครับพี่ๆ นี่ครับ ตรงนี้กิ่งเหมือนจะตื้อไป กิ่งหลุดไปนะพี่นะ กิ่งหลุดไป เอาสามร้อยบาทพอพี่ๆนะครับ พระกิ่งไพลีพินาศ เอาสามร้อยบาทครับ เผื่อพี่ท่านใดสนใจนะ วัดบวรนิเวศนะครับนี่ เอาสามร้อยบาทครับ พระกิ่งไพลีพินาศ วัดบวรนะครับ เอาสามร้อยบาท นี่ครับ จะสวย รายการที่สองนะครับ ต่อไปรายการที่สามนะครับ รายการที่สามจะเป็นองค์นี้แล้วกันนะพี่ รายการที่สามจะเป็นสิงห์เก่านะ สิงห์สามขวัญเนื้องาเก่านะครับพี่ รายการที่สามโอ้โหเลี่ยมแบบนี้นะ สามสิบสี่สิบปีมีเทิร์นแน่นอนครับ ขนาดประมาณเหรียญบาทนะ ขนาดประมาณเหรียญบาทได้นะครับพี่ เนี่ยครับ สิงห์ นี่ครับ สามขวัญนะครับ องค์นี้เอา หกร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้หกร้อยบาท สิงห์สามขวัญพอผมตีเป็นเหมือนพ่อเดิมพ่อกันประมาณนี้ครับพี่ๆ <coughs> ตีสายพ่อเดิมพ่อกันนะ สิงห์สามขวัญนะครับ เอาหกร้อยบาทพี่ๆนะครับรายการที่สาม นี่ครับ สิงห์สามขวัญเอาหกร้อยบาทนะครับต่อไปรายการที่สี่นะครับพี่ๆรายการที่สี่ จะเป็นองค์นี้เลยนะครับพี่ๆรายการที่สี่จะเป็นพระรอดเนื้อดินเก่าที่องค์นี้พี่ๆนะครับ พระรอดเนื้อดินเก่าๆ องค์นี้เอาสามร้อยบาทครับรายการที่สี่ องค์นี้เอาสามร้อยบาทพระรอดเนื้อดิน ได้ความเก่าดีองค์นี้นะครับ เอาสามร้อยบาทครับองค์นี้ พระรอดพระรอดเนื้อดินนะครับ เก่าๆดีองค์นี้เอาสามร้อยบาทครับ รายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้าจะเป็นเหรียญอันนี้แล้วกันนะครับพี่ เป็นอาจารย์ทองเท่านะครับวัดเขาอ้อ นี่ครับเอาพัทลุงนะครับพี่ องค์นี้เหรียญออกเป็นสีเงินเงินเลยนะไม่รู้เนื้อเงินหรือเปล่าพี่เอาสามร้อยห้าสิบครับ หลวงพ่อทองเท่าเขาอ้อนะครับเอาสามร้อยห้าสิบครับพี่ สวยงามมากๆครับองค์นี้ เอาสามร้อยห้าสิบบาท หลวงพ่อทองเท่านะครับรายการที่ห้า รายการที่หกนะครับรายการที่หกจะเป็นเอ่ออันนี้แล้วกันนะครับ เหรียญสองกระจะสองคณาจารย์นะครับหลวงพ่อท่านคล้ายหลวงพ่อเดิม เนื้อทองฝาบาทเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆตรงนี้ รายการที่หก นี่ครับเอาสามร้อยบาทครับ หลวงพ่อท่านคล้ายหลวงพ่อเดิมนะครับรายการที่หก เอาสามร้อยบาทนะครับพี่ๆรายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดจะเป็นองค์นี้เลยนะครับพี่ๆรายการที่เจ็ดจะเป็นปู่ทวดพิมพ์พระรอดเนื้อว่าน นี่ครับ เลี่ยมแปะตังนะครับปู่ทวดพิมพ์พระรอด เอาสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบบาท ปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะครับองค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบ นี่ครับ ปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะครับเอาสามร้อยห้าสิบบาท นี่ รายการต่อไปนะครับรายการที่ แปดนะครับพี่ๆรายการที่แปด จะเป็นองค์นี้แล้วกันนะครับ รายการที่แปดจะเป็นพ่อปาน อันนี้ไม่แน่ใจนกหรือไก่พี่ เอาสามร้อยบาทครับพ่อปานแต่สวยนะพี่ๆนี่ เอาสามร้อยบาทครับรายการที่แปด พ่อปานนะครับ เอาสามร้อยบาท นี่ ได้ความเก่าเลยนะ เอาสามร้อยบาทพ่อปานนะครับรายการที่แปด ต่อไปรายการที่เก้านะครับรายการที่เก้า แปดเก้านะครับต่อไปรายการที่เก้าจะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับรายการที่เก้าจะเป็นเหรียญ ท้าวเวสสุวรรณนะครับเหรียญจำปีนะครับพี่ เหรียญท้าวเวสสุวรรณเอาสามร้อยห้าสิบบาทครับตรงนี้ เนื้อตะกั่วนะครับพี่ๆเนื้อตะกั่วสวยงามมากๆเลย ท้าวเวสสุวรรณและนี่ครับเหรียญจำปีนะ พ่ออิฐนะครับพี่ๆนี่ นี่ครับ วัดจุฬามณีเอาสามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่เก้า รายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบ จะเป็นเอ่อพ่อเงินองค์นี้เลยนะครับพี่ อันนี้เอาสองร้อยบาทครับพี่ๆรายการที่สิบพ่อเงินสวยนะครับอันนี้แก่แบบว่าเป็น แก่ขันลงหินนะครับทองเหลืองผสมเหมือนคล้ายๆออกเป็นเงินเงินนะ เอาสองร้อยบาทนะครับพี่ๆเอาเอาสองร้อยบาท นี่ครับ เอาสองร้อยบาทนะครับ รายการที่สิบนะครับพี่ๆ เอาสองร้อยบาทรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดจะเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับ สิบเอ็ดจะเป็นสมเด็จวัดเกตชโยนะครับพี่ๆนี่องค์นี้ เก่ามากๆมีกระเทาะมุมนิดนึงนะครับมีเสี้ยวนิดนึงแต่รอยฝนกระดาษทรายนะครับด้านหลัง สมเด็จวัดเกตนะครับรอยฝนกระดาษทราย นี่ครับเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เนื้อมันมาก น่าจะเป็นเจ็ดชั้นนะครับพี่ๆวัดเกตรายการที่สิบเอ็ดนะครับเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆ องค์นี้เอาสามร้อยบาท นะครับสมเด็จวัดเกศชโยนะครับ รายการที่สิบเอ็ดเอาสามร้อยบาทพี่ๆต่อไปรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองจะเป็นองค์นี้เลยนะครับพี่ สิบสองจะเป็นเหรียญปราบห่อนะแต่ว่าห่วงหักไปนะพี่ๆเหรียญปราบห่อแต่ห่วงหักไปพี่นะครับนี่ นี่ครับ เอานี้เอาเหรียญนี้เอาห้าร้อยบาทน่าจะเป็นเงินแต่ว่าห่วง ห่วงด้านบนนะพี่มันหักไปนะแต่สวยนะครับพี่พี่ สวยงามมากๆครับ เอาห้าร้อยบาทพอสิบสองนะครับ แต่ห่วงด้านบนเจ้าของเดิมบอกว่าหักหักไปนะ นี่ครับ เอาห้าร้อยบาทปากห่อนะครับ สิบสองนะครับ สิบสามนะครับพี่พี่ สิบสามจะเป็นเอ่อ อันนี้แล้วกันนะครับพี่พี่สิบสาม เสือนะครับพี่พี่เสือ เสือโบราณเสือเก่า นี่ครับองค์นี้เอาหกร้อยบาทครับพี่พี่สิบสามเขี้ยวเสือนะเขี้ยวเสือโบราณ สวยงามมากๆครับเอาหกร้อยบาทครับองค์นี้ ได้ความเก่าเลยองค์นี้นะครับเอาหกร้อยบาท นี่ครับ สิบสาม สิบสี่นะครับพี่พี่สิบสี่จะเป็นเอ่อ ปู่เอี่ยม ออกเป็นเนื้อเงินเลยพี่นะครับปู่เอี่ยมองค์นี้ออกเป็นเนื้อเงินเลยนะ สวยงามมากๆครับพี่พี่ปู่เอี่ยม เอาเจ็ดร้อยบาทอันนี้เจ้าของฝากมานะนี่ครับเขาบอกตีเป็นซื้อมาเป็นเงินเลยนะครับพี่พี่เอาเจ็ดร้อยบาทสิบสี่นะครับ ปู่เอี่ยมนะครับ ได้ความเก่าดี เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับสิบสี่ สิบห้านะครับ สิบห้าจะเป็น เอ่ออันนี้แล้วกันนะครับ สิบห้า สิบห้าจะเป็นพ่อเดิมหนองหลวงนะครับพี่พี่เนื้อทองเหลืองโบราณทองเหลืองเก่า เอาสามร้อยบาทครับพี่พี่ สิบห้าพ่อเดิมหนองหลวงนะครับ นี่ครับได้ความเก่าดีนะพี่พี่ พ่อเดิมหนองหลวงสิบห้า นี่ครับเอาสามร้อยบาทครับ สิบหกนะครับสิบหกจะเป็น สิบหกนะครับเดี๋ยวนะพี่ สิบหกจะเป็นเหรียญจังหวัดตรังนะครับพี่พี่ ท่านอาจารย์วันนะครับสิบหกเอาสี่ร้อยบาทครับพี่พี่องค์นี้ เอาสี่ร้อยบาทสิบหกจะเป็นเหรียญท่านอาจารย์วันนะครับ จังหวัดตรังนะครับเอาสี่ร้อยบาทพี่พี่องค์นี้ นี่ครับแต่สวยนะครับพี่พี่ผิวสวยผัผิวสวยงามมากๆครับเอาสี่ร้อยบาทสิบหกนะครับ สิบเจ็ดนะครับพี่พี่ สิบเจ็ดจะเป็นอันนี้เลยนะครับพี่พี่ ท่ากระดานนะครับกาญจนบุรี สวยงามมากๆครับองค์นี้ พระกระดานนะครับ สิบเจ็ดเอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาสี่ร้อยบาท สิบเจ็ดนะครับเป็นพระท่ากระดานนะครับ เอาสี่ร้อยบาทพี่ๆนะครับ สิบเจ็ดเป็นพระท่ากระดานเอาสี่ร้อยบาทนะครับ สิบแปดนะครับพี่ๆสิบแปดจะเป็นอ่า นี้แล้วกันนะครับสิบแปดปู่ทวด หลังหนังสือนะครับพี่ๆหน้าทอ สวยงามมากๆครับ ปู่ทวดหลังหนังสือหน้าทอ เอาห้าร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ ปู่ทวดหลังหนังสือหน้าทอเอาห้าร้อยบาทครับองค์นี้พี่ๆนี่ครับ เป็นหลังหนังสือนะครับตรงใต้ตักมีทอทหารนะครับพี่ๆเอาห้าร้อยบาทครับ ปู่ทวดนะครับพี่ๆ สวยงามมากๆครับสิบแปดนะครับพี่ๆสิบแปดต่อไปสิบเก้านะครับ สิบเก้าจะเป็น ตัวทอแล้วก็มีเตารีดนะครับพี่ๆนี่เตารีดศูนย์ห้า เอ นี่ครับเอา องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาสี่ร้อยบาท ปู่ทวดนะครับพิมพ์ใหญ่ ศูนย์ห้า เอ นะครับองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาสี่ร้อยบาท ปู่ทวดเตารีดนะครับเอาสี่ร้อยบาท สิบเก้านะครับ ยี่สิบนะครับยี่สิบ จะเป็น องค์นี้แล้วกันนะครับพี่ยี่สิบ ยี่สิบจะเป็นอันนี้เขาเรียกอะไรนะพระ พระเปิมนะครับพระเปิม ยี่สิบเป็นพระเปิมนะครับเอาสามร้อยบาทครับพี่พี่ ยี่สิบเป็นพระเปิมนะครับเอาสามร้อยบาทมีเม็ดแร่ชัดมากเลยพี่พี่ ยี่สิบเป็นพระเปิมนะครับ เอาสามร้อยบาทนะครับพี่พี่ พระเปิม ยี่สิบนะครับพระเปิม ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดจะเป็นอ่า พระสมเด็จนะครับพี่พี่องค์นี้เลย ยี่สิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จเอาสองร้อยบาทครับองค์นี้ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับองค์นี้เอาสองร้อยบาท นี่ครับยี่สิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จนะครับเอาสองร้อยบาท ยี่สิบสองนะครับพี่พี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองจะเป็นเหรียญจอบเล็กนะครับพี่ๆ แต่วันนี้ได้ความเก่าลึกมากครับพี่ๆ เนื้อเก่ามาก นี่ครับ อันนี้จะเป็นแข้งตรงนะครับ แข้งตรง นี่ครับ จอบเล็กบางคานนะครับ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาท จอบเล็กบางคาน องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทครับ นี่ครับ เนื้อสวยมาก เนื้อเก่าสวยมากครับ เอาสี่ร้อยบาทครับ จอบเล็กบางคาน ต่อไปยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามจะเป็น ยี่สิบสามจะเป็นอันนี้แล้วกัน มีวันนั้นมีถามมาเยอะแล้วนะ หลวงพ่ออินวัดโบสถ์นะครับ ยี่สิบสาม หลวงพ่ออินวัดโบสถ์ เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ ยี่สิบสามนะครับ พ่ออินนะครับ วัดโบสถ์ เอาสี่ร้อยบาทพี่ๆนะครับ พ่ออินนะครับ วัดโบสถ์ เอาสี่ร้อยบาท เผื่อพี่ๆท่านไหนสนใจนะ ลองดูนะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่จะเป็นอันนี้ อันนี้ไม่ค่อยได้มาตั้งนานนะครับ นี่จะเป็นพระครูทองสุขนะครับ หลวงพ่อทองสุขเอาสี่ร้อยบาทครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เป็นพระครูทองสุขนะครับ เอาสี่ร้อยบาทพี่ๆ นี่ครับ สวยดีนะครับพี่ๆ นี่ องค์นี้เหรียญออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะ พระครูทองสุขนะครับ เอาสี่ร้อยบาท ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าจะเป็น เอ่อ ปู่ทวดวัดปราสาทนะครับพี่ๆ ปู่ทวดวัดปราสาท เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กล้องหาย เอ้า ปู่ทวดวัดปราสาทนะครับ เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆ ปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาส สวยงามมากๆครับองค์นี้ น่าจะแกะเลี่ยมมาพี่ๆ น่าจะแกะเลี่ยมมา องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทครับ ปู่ทวดวัดปราสาทนะครับ เอาสี่ร้อยบาท ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกจะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ ยี่สิบหกจะเป็นสิงห์หลวงพ่อหอมนะครับ สิงห์งานะครับพี่ พ่อหอม สวยงามมากๆนะครับพี่ สิงห์พ่อหอม สามเซนนะครับ ประมาณนะ สามเซน สองเซนประมาณนี้ สอง สองเซน ฐานสามเซนนะครับพี่ สิงห์พ่อหอม นี่ครับ แต่สวยงามมากๆพี่บอกว่าตัวนี้น่าจะมีหลายๆแหละแต่ของเดิมซื้อมาแพงกว่านี้นะพี่ๆอันนี้มาเปิดล้มมวย เอา สองพันห้าร้อย บาทครับพี่ๆสนใจยังไงก็ลองทักลองโทรพูดคุยกันได้นะครับ และสวยงามมากๆครับ สิงห์พ่อหอมนะ นะครับ เป็นงาตัวใหญ่หนานะครับพี่ๆเอาล้มมวยเยอะเลยนะพี่ เอา สองพันห้าร้อย พอนะครับ ขนาดใหญ่ สิงห์พ่อหอมนะครับ ยี่สิบหก ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับพี่ๆรายการที่ ยี่สิบเจ็ด จะเป็นองค์นี้เลยนะครับพี่ๆยี่สิบเจ็ด จะเป็นเหรียญปู่ทวด เสียนโตนะครับพี่ๆเหยียบน้ำทะเลจืดเสียนโตองค์นี้ฟอร์มเต็มสวยก็ไหลทองเต็มนะครับพี่ๆฟอร์มเต็มสวยมากครับ นี่ เม็ดในตาพระครูวิสัยโสพลทิมนิคมมากครับพี่ๆดูเส้นจีวรนะครับ ดูเส้นจีวร สวยงามมากๆเลยครับพี่ๆนี่ครับ เป็นกระไหล่ทองนะครับพี่เป็นเหมือนกระไหล่ทองแจกกรรมการนะครับ นี่ครับ ตัวหนังสือเม็ดตาเส้นจีวรคมมากครับ ตรงนี้เอา แปดร้อย บาทครับพี่ๆตรงนี้เอาแปดร้อย บาทนะครับ ตรงนี้เอาแปดร้อย บาท รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่ ยี่สิบแปด นะครับพี่ๆรายการที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด จะเป็นอันนี้แล้วกันนะ รายการที่ ยี่สิบแปด จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตาสามชาย นี่ครับ แต่เนื้อเก่ามากพี่ๆยี่สิบแปด ขี้ตาสามชาย เอาห้าร้อยบาทพี่ๆตรงนี้คราบขี้เบ้าเก่าๆยังอยู่เลยนะครับ เอาห้าร้อยบาท ยี่สิบแปด ขี้ตาสามชายนะครับ เอาห้าร้อยบาท นี่ครับ ได้ความเก่าจริงๆ องค์นี้สามชายนะ แต่สวย องค์นี้ลำคราบขี้เบ้าสวยงามมากๆครับ เอาห้าร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า จะเป็นองค์นี้แล้วกันนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจที่ไหนนะ นี่ครับ เป็นพ่อปานนะ แต่มีลงทอง เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ ยี่สิบเก้า นะครับ เป็นพ่อปานนะ แต่มีลงทอง เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ ได้ความเก่าดีนะครับองค์นี้ พ่อปานนะครับมีลงทอง ยี่สิบเก้าเอาสามร้อยบาทนะครับ สามสิบนะครับพี่พี่สามสิบ สามสิบจะเป็นองค์นี้แล้วกันนะ นานๆได้มาแต่วันนั้นลูกค้าถามเยอะมากเลย พ่อคงบางกะพร้อมขอบสตังค์นะครับพี่พี่ พ่อคงบางกะพร้อมแต่เป็นเป็นขอบสตังค์นะครับ นี่ครับ พ่อคงบางกะพร้อมนะครับเป็นขอบสตังค์ เอาสี่ร้อยบาทครับสามสิบนะพี่พี่ นี่ครับ เป็นเหรียญพ่อคงนะครับบางกะพร้อม ขอบเป็นสตางค์นะครับเอา สี่ร้อยบาทครับพี่พี่เอาสี่ร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ สามสิบ เอ็ดนะครับพี่พี่ เอ๊ะถูกไหมเนี่ย สามสิบเอ็ดนะครับ สามสิบเอ็ดจะเป็นเอ่อเหรียญ ปู่เอี่ยมข้าวหลามตัดกระไหลทองกรรมการนะครับพี่พี่นี่สวยงามมากๆครับ เหรียญข้าวหลามตัดปู่เอี่ยมกระไหลทองกรรมการ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่พี่องค์นี้เอาสี่ร้อยบาท เหรียญข้าวหลามตัดนะครับ ปู่เอี่ยมนะครับกระไหลทองกรรมการ สวยงามมากๆครับพี่พี่ เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับเอาสี่ร้อยบาท สามสิบเอ็ดนะครับ สามสิบสองนะครับพี่พี่สามสิบสองเป็นเหรียญปู่ขาววัดหลักสี่ เอาสามร้อยบาทครับพี่พี่องค์นี้ปู่ขาววัดหลักสี่ สามสิบสองนะครับ เหรียญปู่ขาวนะครับพี่พี่วัดหลักสี่ สามสิบสองนะครับ สามสิบสามนะครับพี่พี่ โอ้ยขออภัยนะครับโดนกล้องขออภัยนะครับพี่พี่ สามสิบสาม สามสิบสามจะเป็นพ่อเงินองค์นี้เลยองค์นี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะครับพี่พี่นี่เนื้อเก่าจัดมากครับองค์นี้ สามสิบสามนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับพี่พี่องค์นี้ โอ้ได้เลี่ยมโบราณมาอย่างนี้เลยพี่พี่นะครับ เก่ามากนะครับองค์นี้เอา ขอหกร้อยบาทแล้วกันครับพี่พี่องค์นี้เพราะเงินพิมพ์นิยมนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับพี่พี่ เป็นพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับเอาหกร้อยบาท แต่หิ้งมากครับต้องบอกว่าสัดส่วนฟอร์ม หิ้งมากเอาหกร้อยบาทครับพี่พี่ เพราะเงินพิมพ์นิยมสามสิบสามนะครับ แล้วก็เป็น สามสิบสี่นะครับพี่พี่ สามสิบสี่จะเป็นยังไง สามสิบสี่ เป็นปู่ทวดว่าน แต่ตรงนี้ฟอร์มสวยมากพี่ๆต้องบอกว่าฟอร์มสวยมาก สามสิบสี่ ปู่ทวดว่านนะครับนี่ไข่ขึ้นเพียบเลยครับพี่ๆ นี่ครับ สามสิบสี่ จมูกมีแตะบ้างเล็กน้อยนะครับพี่ๆนี่ครับ โอ้โหองค์นี้ฟอร์มสวยมากครับ ปู่ทวดว่านนะครับองค์นี้เอาห้าร้อยบาทครับพี่ๆปีเก้าเจ็ด สามสิบสี่ เอาห้าร้อยบาทครับองค์นี้ ฟอร์มสวยมากครับ สามสิบสี่ปู่ทวดว่านนะครับ ปีเก้าเจ็ดนะครับ สามสิบห้านะครับ สามสิบห้าจะเป็นองค์นี้เลยนะครับพี่ น่าจะปิดท้ายกันที่รายการสามสิบห้านะครับ สามสิบห้าจะเป็นพระสมเด็จตลับบุญนาคนะครับพี่พี่พระสมเด็จตลับบุญนาคนะครับ ตลับนาคหนึ่งใบนะครับ น่าจะเป็นเนี้ยแต่ดูพระฟอร์มพระสวยมากครับ องค์นี้เอาหกร้อยบาทครับพี่พี่ องค์นี้เอาหกร้อยบาทนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับพี่พี่ นี่น่าจะเป็นเป็นวัดระฆังนะครับพี่พี่ ขออนุญาต นี่ครับ สวยงามมากๆครับ เอาหกร้อยบาทครับพี่พี่ <coughs> สวยงามมากๆ เป็นวัดระฆังนะครับ ตลับปิดหลังหนึ่งใบนะครับ เอาหกร้อยบาทพอพี่พี่ สวยงามนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่ครับ ตลับปิดหลัง เอาหกร้อยบาทพอนะครับพี่พี่ นี่ครับ โอเค วันนี้ก็ สามสิบห้า รายการนะครับ พี่ๆสนใจรายการไหนอย่าลืมทักลืมโทรกันมาได้ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ